เยี่ยมมาก
เฮ้ย
<laughs>
ถ้ามัน
เวสลุกมึงอย่า
นอนเลย
เฮ้ยเบลเบลเบลหลบไปครับหลบไป
อ้าว
เบลเราไป
ไม่ลุกขึ้นเหรอ
Heartbeat สองตัวเลย มึงร้องได้ด้วยเหรอ โห อย่างกระแสนดาว
เออต่อยังไม่จบ
นี่ คุยเงา เข่ามึงว่ามึงเหยียบเข่าหมดดิ
เผามึงเลย
อ๋อไม่ใช่อุยชะ
เอาไม่ใช่เหรอ
มึงขึ้นต่อ
อีเบส
ยังต่อเลย
ดีมึงเล่นพวกเนี้ย
เล่นอยู่สองคนเหรอพายอยู่สองคน
เราไม่ต่อ
ต่อเลย มาต่อไปกู
นะคะได้ลมได้ลมเจ็บปวด เจ็บปวดเจ็บปวด โอ้โหกูว่าไฟดูดว่ะ
เฮ้ยลุกลุกลุก ทางไหนก่อน ซ้ายก่อน ซ้ายสัตว์
ไอเบลมึงเต้นไปด้วยเหรอ อะไร
นี่จัดนี่
เงา
เหมือนแมงมุมเลยนี่ดูอีจ่ายเหี้ย
โอ้หนาวหนาวหนาว
โอ้ยหน้า
ไม่ใกล้ไม่ใกล้กล้อง
ใช่เพลงอะไรได้เลยกูแสดง
มาเล่นกับกล้องด้วยมาเล่นกับกล้องด้วย
เปลี่ยนเลยเดี๋ยวกูต่อ
ก็มี เหรอ
โอ้ย
อ้าวไม่ถึง
เฮ้ยแฮนด์ซับละ นี่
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 นี่ นาวนี่มันคือก่อน
นี่ พ่อแนวดาว จ้าใครนั่นจ้าใครวะ
ถ้าพี่เอพี่เอ
เออจ้าพี่เอ
ดมกาวดมกาว
เฮ้ย
ชักดาวด้วยชักดาวเออใส่ดาวด้วย ไอ้ไม่ได้ว่ะ
พาไป
เฮ้ยมึงสอยมึงมันหนักมากเหรอสอยไม่ให้มาเลยเอานาวมาช่วยผัวสอยดิ
ยังไม่หมด นี่
นี่ล่อนไปหนึ่งดอก
ต่อดิเหนื่อย
เล่นกล้องด้วยมาใกล้มาใกล้
กูได้แล้ว
ไปกิน
ได้อีเบียร์ปะเนี่ย
ไปเร็ว
มึงเป็นที่อะไร
นี่ ไงจ๊ะ
มึงไปช่วยโปรยกระดาษดิเป็น background ให้พวกมัน
กูเรียนรู้จุ๊บ
ไอ้มึงรู้ป่ะเที่ยง20แล้วอ่ะ
ไปกินแล้วไหม
ดูดิไหนวะ
ไปเต้นต่อ
มึงยังไม่ไปกินข้าวกันอีกอ่ะ
ไปเต้นต่อ เลย นิกกี้นิกกี้นิกกี้
ติ๊กมา
เต้นหลังเลย